อาหาร ไข่ตุน นี่นี่ไม่ให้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 หมากินลูก ไทสันกินไข่ไม่ได้ เดี๋ยวไทสันขี้ไหล ไข่ตุน เดี๋ยวไทสันเอาอร่อยป้าลองชิมดูสิไข่ตุนมาม่าอร่อยปะ ไทสัน คัม
Oh my god.
อร่อยป้าคะไข่ตุน อร่อยใช่ปะขอบคุณค่ะมาม่ายังคะ
ขอบคุณค่ะ
อืม ไข่ตุนอันเป็นแบบไหนจับซิจับแบ่งซิเป็นยังไงไข่ตุนเป็นไงจับซิเป็นไงบ้างเหนียวไหมคะ มันเป็นยังไงมันนิ่มไหมหนูพูดสิคะ
มาไม่นิ่ม มาไม่นิ่ม
มันไม่นิ่ม มันไม่นิ่มแบบเละๆมันแน่นใช่ไหมคะ มันแน่นใช่ไหมอืม อ่าไข่ตุ๋นมาม่าอร่อยอ่ะข้าวเหนียวด้วยค่ะคำหนึ่ง ไทสันไม่เอาลูกหนูกินไข่ไม่ได้ไทสันกินไข่ไม่ได้น้องนายจะให้หมากินไข่นะลูก ให้เขากินเนื้อได้หนูจะเอาเขากินไข่ไม่ได้เนี่ยมันขี้นะหมาขี้ไม่ดีอ่ะ
ไม่ มันเลยกินข้าวก่อน
อืมเอ๊ะอย่าทำอย่าทำทำไม่ได้ทำไม่ได้มันไม่ได้
อืม
ไทสันนี่อ่ะลองลองดิป้าป้าจะด่าป่ะ เอาข้าวเหนียวด้วยเดี๋ยวป้าป้าด่ามามาเลยนะเนี่ยแอนเดียดบ่ให้หมากินไข่ไงคอยกะ
มันไหน
อ่ะไม่อาบน้ำแล้วเอาให้หมากินหมดเลยทั้งหมาทั้งคน พอแล้วพอแล้วหนูกินเลยลูกหนูกิน อืมคลิปนี้เล่นๆนะคะบ้านบ้าน
กินกิน
บ้านบ้านครอบครัวบ้านบ้านครอบครัวอยู่บ้านก็จะอลวงอลเวงกันแบบนี้ ข่อยกำลังสิกินตำบักกัวโอ้ยตำบักแตงนี่แหละค่ะพี่น้องกิริด ไทสันข้ามมาลูกมา เออ กิริดตำบักกอของข่อยแล้วข่อยกำลังสิกิน น้องหนูนาก็กินขนมจีน ไข่ตุน นางบอกอันนี้ให้มาม่ากินด้วยไหมไข่ตุนดิ ไม่หรือว่าหนูจะกินเอง กิริดพี่น้อง มักไข่ตุน อืม อืม
นี่อ่ะ
อืมอันนี้อันนั้นลูกมาม่า decorate เฉยๆมาม่า decoration เฉยๆกินได้
มันกินได้
อืมมันบ้านด้วยค่ะคลิปนี้แล้วกันเนาะอืมนี่สิละเรื่องดอกกิดมาพ่อแม่ลูกสามคนอยู่น้ำกัน พี่ออสการ์วิลเลียมไม่มาโตแล้วติดเพื่อนฝั่งนู้น อืม อันเดียกับ ส่งเงินให้ลูกลูกอยากเอาอย่างก็ซื้อให้ช่วยอย่างซื้อให้ เพราะว่าเขาบ่ใครมาหนีเขาใหญ่เลยพี่น้องบ่ใครติดพ่อ บ่ใครติดแม่เด็กๆหน่อยสิบกว่าปีกัน ไปแล้วเนาะค่ะเนาะบ้านๆค่ะ